สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2025 นะคะ พี่น้องเคยเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากซ้ำแล้วซ้ำอีก ต้องเสียเงินแล้วเสียเงินอีก เหมือนจะจบแล้วแต่สุดท้ายก็พบปัญหาอีกนะคะ จากที่เคยรู้สึกท้อใจตอนนี้กลายเป็นต้องยิ้มสู้หัวเราะดังๆ สู้กับปัญหาเหล่านั้น เพราะสุดท้ายเราก็ต้องเผชิญกับสิ่งนั้นอยู่ดี เราจึงเลือกยิ้มสู้ ฝากปัญหาเหล่านั้นให้กับพระเจ้าต่อไป เพราะมั่นใจว่าพระเจ้าจะนำเราผ่านไปได้นะคะ ดังนั้นการเลือกที่จะยิ้มสู้เป็นการยืนหยัดพึ่งพาพระเจ้า ถ้าพี่น้องทำได้แบบนี้ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ปัญหาเหล่านั้นก็จะไม่ยาก และส่งผลให้เราเนี่ยไม่บ่นต่อว่าพระเจ้าด้วย ไม่ส่งผลต่อความเชื่อที่มั่นใจในพระเจ้า มีพ่อลูกคู่หนึ่งนะคะที่เผชิญกับการทดสอบจากพระเจ้า และพวกเขาเนี่ยยอมจำนนต่อพระเจ้าจริงๆ โดยการวางใจเชื่อฟังจนถึงที่สุด และไม่บ่นต่อว่าพระเจ้าด้วย เรามาเรียนรู้จากชีวิตของพวกเขาด้วยกันนะคะ เรื่องราวของพวกเขาถูกบันทึกไว้ในปฐมกาลบทที่ 22 1 ถึง 12 ปฐมกาลบทที่ 22 1 ถึง 12 ซึ่งมีหัวข้อที่ชื่อว่ายิ้มสู้นะคะ เรื่องราวนะคะมีดังนี้ ต่อมาพระเจ้าทรงลองใจอับราฮัมและตรัสกับท่านว่า อับราฮัมท่านทูลว่าพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่าจงพาบุตรของเจ้าคืออิสอัคบุตรคนเดียวของเจ้าผู้ที่เจ้ารัก ไปยังแคว้นโมริยาและถวายเขาที่นั่นเป็นเครื่องเผาบูชา บนภูเขาลูกหนึ่งซึ่งเราจะบอกแก่เจ้า อับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืดผูกอาลาของท่าน พาคนใช้หนุ่มไปกับท่านด้วย2คนกับอิสอัคบุตรของท่าน ท่านตัดฟืนสำหรับเครื่องเผาบูชา เดินทางไปยังที่ซึ่งพระเจ้าทรงบอกแก่ท่าน พอถึงวันที่3อับราฮัมเงยหน้าขึ้นและเห็นที่นั่นแต่ไกล อับราฮัมจึงพูดกับคนใช้ของท่านว่า อยู่กับลาที่นี่เถิด เรากับลูกจะเดินไปที่โน่นนมัสการพระ แล้วจะกลับมาหาพบเจ้า อับราฮัมเอาฟืนสำหรับเครื่องเผาบูชาใส่บ่าอิสอัคบุตรชาย ถือไฟและมีด แล้วพ่อลูกไปด้วยกัน อิสอัคพูดกับอับราฮัมบิดาว่า คุณพ่อ และท่านตอบว่าลูกเอ๋ยมีอะไรหรือ ลูกจึงว่านี่ไฟและฟืน แต่ลูกแกะสำหรับเครื่องเผาบูชาอยู่ที่ไหน อับราฮัมตอบว่าลูกเอ๋ย พระเจ้าจะทรงจัดหาลูกแกะสำหรับพระองค์เองเป็นเครื่องเผาบูชา พ่อลูกทั้งสองก็เดินต่อไปด้วยกัน เมื่อเขาทั้งสองมาถึงที่ซึ่งพระเจ้าตรัสบอกเขาไว้ อับราฮัมก็สร้างแท่นบูชาที่นั่น เรียงฟืนเป็นระเบียบ แล้วมัดอิสอัคบุตรชายวางไว้บนแท่นบูชาบนฟืน แล้วอับราฮัมก็ยื่นมือจับมีดจะฆ่าบุตรชาย แต่ทูตของพระเจ้าเรียกเขาจากฟ้าสวรรค์ว่า อับราฮัม อับราฮัม และท่านตอบว่า พระเจ้าข้า ทูตสวรรค์นั้นว่า อย่าแตะต้องเด็กนั้นหรือกระทำอะไรเขาเลย เพราะบัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้าด้วย เห็นว่าเจ้าไม่ได้หวงบุตรชายของเจ้า แต่ยอมถวายบุตรชายคนเดียวของเจ้าให้เรา พี่น้องคะ บท เรื่องราวนี้นะคะ เป็นเสมือนกับบทสนทนาของพระเจ้ากับอับราฮัม ทำให้เราได้ตระหนักว่าแท้จริงแล้วอับราฮัมนั้นใกล้ชิดกับพระเจ้ามากเลย ท่านจึงได้ รู้ว่านั่นคือเสียงที่พระเจ้าทรงเรียกท่าน อับราฮัมรู้ว่านั่นเป็นเสียงของพระเจ้า และท่านก็ไม่ได้ฟังผิด เมื่อพระเจ้าพูดอย่างชัดเจนว่า จงพาอิสอัคบุตรชายคนเดียวของเจ้า ผู้ที่เจ้ารักไปยังแคว้นโมริยา และถวายเขาที่นั่นเป็นเครื่องเผาบูชาบนภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งเราจะบอกแก่เจ้า อับราฮัมก็ลุกขึ้นแต่เช้ามืดเลยนะคะ ทำตามคำบัญชาของพระเจ้าทันที พี่น้องคะเราซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ อย่างอับราฮัมเนี่ย เราไม่ทุกข์ใจเหรอเมื่อเราได้รับคำสั่งแบบนั้น แน่นอนว่าเราทุกข์ใจนะคะ ทุกข์ใจเป็นอย่างมากเลย อับราฮัมก็มีลูกคนเดียวเท่านั้นเองนะคะ แต่เมื่อพระเจ้าสั่งแล้วเนี่ย การที่ท่านจะยื้อต่อไป หรือเราจะยื้อต่อไปก็ยิ่งจะทุกข์ใจเปล่าๆนะคะ ยิ่งทำให้พระเจ้าเสียใจด้วย เพราะเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่อับราฮัมท่านทำก็คือว่าท่านนั้นไม่บ่นต่อว่าพระเจ้ากับสิ่งที่ท่านต้องเจอ ท่านเชื่อฟังจนถึงที่สุด และความเชื่อของท่านนะคะ มากไปถึงระดับที่ว่าพระเจ้าเนี่ยสามารถทำให้อิสอัคที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาได้อีกด้วย ถ้าพระเจ้าจะทำให้ อิสอัคฟื้นขึ้นมา พระเจ้าก็ทำได้นะคะ เพราะว่าตอนที่ท่านมีลูกเนี่ย เวลานั้นท่านก็เหมือนกับ คนที่ตายไปแล้วนะคะ เพราะว่า ในเวลานั้นจะทำให้หญิงที่ไม่มีประจำเดือนเนี่ยกลายเป็นคนที่มีลูกได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ยังทำได้ ดังนั้นท่านก็เชื่อว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงมอบให้กับท่านที่บอกว่าลูกหลานของอับราฮัมเนี่ยจะมีมากเหมือนเมล็ด ทรายในทะเลและดวงดาวบนท้องฟ้า พระสัญญานี้จะอยู่ทนนานและจะสำเร็จก็ต่อเมื่อท่านจะต้องมีลูกที่สามารถสืบสกุลได้ ดังนั้นท่านจึงมั่นใจว่าอิสอัคเนี่ย ถ้าพระเจ้าจะทำให้ฟื้นขึ้นมาอีก หลังจากที่อับราฮัมลงมือไปแล้วเนี่ย พระเจ้าก็ทำได้นะคะ นี่คือความเชื่อที่มั่นคงไม่หวั่นไหวของอับราฮัม แล้วอิสอัคล่ะคะ อิสอัคก็ไม่ทุกข์ใจหรือที่พ่อของตัวเองเนี่ยจะฆ่าตัวเองถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า อิสอัคนะคะก็เริ่มเดาออกแล้วล่ะว่า มันมีความผิดปกตินะ เมื่อพ่อเนี่ยมีไฟแล้วมีฟืนแล้ว แต่ไม่มีลูกแกะสำหรับเครื่องเผาบูชาเนี่ย แม้ว่าอับราฮัมจะตอบว่าลูก เดี๋ยวพระเจ้าจะทรงจัดลูกแกะไว้ให้เองนะ พระเจ้าจะจัดหาเตรียมไว้ให้เอง ถึงอย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อไปถึงจุดที่จะต้องถวายเครื่องเผาบูชา อิสอัคก็กลับยอมให้คุณพ่อเนี่ยมัดเขาไว้ เขายังขึ้นไปนอนบนแท่นบนฟืนเสียโดยดี ไม่ขัดขืนหรือวิ่งหนีแต่อย่างใดเลยนะคะ ชื่อของอิสอัคเนี่ยค่ะ มีความหมายว่าหัวเราะ แต่สถานการณ์ที่อิสอัคเจอในเวลานั้นนะ อิสอัคก็คงหัวเราะไม่ออกใช่ไหมพี่น้อง พวกเราก็หัวเราะไม่ออกล่ะ อับราฮัมก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ก็ไม่ต่างกัน เขาคงจะทุกข์ใจเกินคำบรรยาย แต่พี่น้องคะ พ่อลูกสองคนนี้นะ คู่นี้เนี่ยก็ลุก ขึ้นมาเชื่อฟังพระเจ้า จนถึงที่สุด ทั้งสองคนก็ผ่านการทดสอบ เมื่อพระเจ้าทรงปลดปล่อยอิสอัคนะคะ ทั้งตัวอิสอัคเองและตัวของคุณพ่อเองก็ต่างโล่งอกด้วยความสุขความชื่นชมยินดีที่เต็มล้น และกับความซื่อสัตย์ซื่อและความซื่อสัตย์ของพระเจ้า ทั้งสองจึงกลับมาหัวเราะได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับความหมายของอิสอัคที่แปลว่าหัวเราะได้นะคะ พวกเขาไม่บ่นต่อว่าพระเจ้า และไม่บ่นต่อว่าซึ่งกันและกันด้วย พี่น้องคะทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ล้วนจะทำให้เราเติบโตในพระเจ้า พี่น้องก็รู้เรื่องนี้ แต่หลายครั้งเราก็อดไม่ได้นะ อดไม่ได้ที่จะบ่นต่อว่าพระเจ้าใช่ไหม แล้วพระเจ้าไม่รู้เหรอคะ ไม่รู้เหรอว่าเรากำลังเผชิญกับความทุกข์ยากอะไรอยู่ พระเจ้าก็รู้นะ พระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าสัพพัญญู พระองค์รู้ทุกสิ่ง พระองค์เห็นทุกเรื่อง พระองค์รับรู้ทุกอย่าง แต่ที่สำคัญก็คือเราจะตอบสนองต่อสิ่งที่เราเจอเนี่ยยังไงดี เราจะบ่นต่อว่าพระเจ้าเหรอ ต่อว่าคนในครอบครัวเหรอ หรือเราจะชวนทุกคนในครอบครัวเนี่ยรวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอธิษฐานอ้อนวอนต่อพระเจ้า พึ่งพาวางใจพระเจ้า มั่นใจในการช่วยกู้ของพระเจ้าในเวลาของพระองค์ ถ้าพี่น้องจำได้นะคะ รถครอบครัวของเราเนี่ย Ford Everest นะคะ ไปอยู่ในศูนย์ ไปอยู่ในอู่เนี่ย ซ่อมมาเป็นปีแล้วนะคะ เกินปีแล้วเนาะ พอน้ำท่วมเดือน 9 นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ล่าสุดเนี่ยเราได้ยินข่าวดีว่า โอ้ รถวิ่งได้แล้วนะ แต่พอถึงเวลานัดไปรับรถจริงๆนะคะ ก็ถึงได้ทราบว่า โอ้ ระบบแอร์มีปัญหาอีกนะ พวกเขาก็ลืมเช็คไง ต้องซ่อมต่ออีกนะคะ ก็เลยสุดท้ายก็ไม่ได้เอารถกลับมา แต่รอบนี้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเพิ่มเติมก็คือว่า ช่างที่ทำงานให้กับศูนย์ฟอร์ดเนี่ยนะคะ เขาก็เห็นเรา เขาก็สงสารนะ เขาก็ยินดีที่จะช่วยเราโดยการเอารถของเราเนี่ยกลับไปที่บ้านของเขา แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆซ่อมให้ แล้วพอไปตรวจเพิ่มเติมนะคะ ถึงได้รู้ว่า โอ้ โคลนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ติดแห้งแผงติดกับแผงแอร์นะคะ เป็นขี้โคลนที่แห้งติด แล้วก็เป็นก้อนเป็นก้อนนะพี่น้อง <laughs> ตอนแรกก็คิดว่า ตึกของที่โบสถ์หรือเปล่าเนี่ยนะ เรากำลังซ่อมตึกที่ร้าวของคริสตจักรอยู่นะคะ อันนี้มันใช่ตึกที่โบสถ์หรือเปล่าเนี่ยนะคะ ถามกลับไปเอาไม่ใช่ ตกใจหมดเลยนะคะ ดูไม่ออกเลยว่านั่นคือโคลนที่ติดอยู่ในรถยนต์เรา พี่หงยี่นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอันนึงก็คือว่าพี่หงยี่เนี่ยเขารู้เรื่องรถเนาะ แล้วก็เขาก็มีช่างเยอะ เขาก็ยินดีที่จะรับช่วงต่อไปจากกาญจนานะคะ ก็รอบใหม่นี้เนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนแผงหน้าแอร์ทั้งชุดเลยนะคะ เล่าไปนะคะ หัวเราะไป กาญจนาฟังไปก็หัวเราะไป ต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหม ใช่ ไปนอนรักษาตัวในอู่ต่อใช่ไหม ใช่ ไม่ต้อง ยังไม่ทันได้เอามาใช้เลยนะคะ ต้องจ่ายเพิ่มอีกแล้วนะ แต่เราก็ยังเชื่อต่อไปว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเราต่อไปนะคะ เดี๋ยวพระเจ้าก็จะอวยพรพี่ชายนะ ให้ที่เขาวางแผนไว้เนี่ย ก็จะสำเร็จเนาะ แล้วพระเจ้าก็จะอวยพรให้รถคันนี้เนี่ยกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิม กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม พี่น้องคะ การที่เราสู้ต่อไป ไม่ว่าเราจะเจออะไรเนี่ย สู้ต่อไป ยิ้มสู้โดยการพึ่งพาวางใจพระเจ้า อธิษฐานฝากมอบปัญหาของเราให้กับพระเจ้าดูแลต่อไป นี่เป็นสิ่งที่เป็นการตอบสนองที่ดีที่สุดแล้วจริงๆนะคะ สุดท้ายพระเจ้าก็จะทำให้เรายิ้มได้จริงๆ และยังเป็นพยานขอบคุณพระเจ้าได้อีกด้วยนะ ความเชื่อของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย พี่น้องคะ ดีไหม แทนที่เราจะบ่นต่อว่าพระเจ้า บ่นต่อว่าคนในครอบครัว ทำหน้ามุ่ยทั้งวัน แต่เราเลือกที่จะยิ้มสู้ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะไม่เป็นใจ แต่ขอให้ความยากลำบากนี้เนี่ย ไม่ทำให้เรา หมกมุ่น ไม่ทำให้เราทุกข์ใจ ไม่ทำให้เราหน้าเบี้ยวบูดใส่กัน ให้เราฝากสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้เนี่ยให้กับพระเจ้า ให้พระเจ้าช่วยเราดีกว่านะคะ ดีไหมนะ ให้เราขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้นะ กับสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ พระเจ้าที่รักสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่และการครอบครองของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่สถิตอยู่ด้วยในทุกๆปัญหาที่เราเจอ ขอให้เราเผชิญปัญหาและอุปสรรคต่างๆ โดยไม่บ่น ไม่ดูหมิ่นพระคุณของพระเจ้า และยังยำเกรงพระเจ้าต่อไป ให้เราเรียนรู้ที่จะใช้สิ่งที่พระองค์ทรงตอบเราแล้วเป็นขั้นเป็นตอนมาขอบคุณพระเจ้าได้อีกด้วย ให้เราพึ่งพาพระเจ้าวางใจในพระเจ้าฝากมอบปัญหาเหล่านั้นให้แก่พระเจ้าดูแลต่อไป และขอพระเจ้านั้นประทานสันติสุขความชื่นชมยินดี เพื่อเราจะมีกำลังในการเผชิญกับปัญหา และขอประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับทุกคนตั้งแต่เล็กจนถึงผู้สูงวัย เราจะไม่เจ็บป่วยในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนี้ เราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ